สวัสดีครับ ก็วันนี้จะเป็น ข้อมูลของล็อก 22 บวกนะครับ 22 บวกนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยววางเลขเลยนะครับ 50 52 54 56 58 นะครับ 80 82 84 86 88 70 72 74 76 78 นะครับ 05 25 45 65 แล้วก็ 85 นะครับ 07 27 47 67 87 สุดท้ายก็จะเป็น 91 93 95 97 99 นะครับ ตัวเลขมีเพียงแค่นี้นะครับ เลขล็อกบวกนะครับ ตรงนี้หุ้นบวกให้เล่นแค่บนนะครับ บนไม่ต้องกลับ ไม่กลับนะครับ ตรงนี้ ลิงก์ในการดูหุ้นดูตัวเลขหุ้นก็เดี๋ยววางไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ยังไงเนี่ย หุ้นมี4รอบก็ลองเล่นดูนะครับ ไม่ต้องกลับจะได้มีแนวทางที่ แน่วแน่นะครับ ไม่ต้องเล่นไปหลายขนาดนะครับ ตัวเลขมีแค่นี้ใช้ได้ตลอดนะครับ ส่วนวันไหนที่ไม่เข้าก็รอรอบหน้านะครับ บางทีเนี่ยคือแต่ละล็อกแต่ละเลขเนี่ยสถิติเนี่ยมันเก็บมาได้ไม่เยอะนะครับ แต่ส่วนมากแล้ว หุ้นเนี่ยจะออกวนลูปเลขเดิมๆนะครับ ลองดูกันนะครับ